ด้วย ใช่ คือถ้าเกิดว่าใครที่เห็นต่าง ไม่ชอบขี้หน้าใคร หรือว่าหมั่นไส้ใครเนี่ย ก็ เอาไปเลย
ฟาดหน้าไม่เลยเหรอ
ฟาดเลย เดี๋ยวส่วนเธอ ฉันมีให้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเก้าอี้ตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้ว่าคุ้มมากเลยอ่ะ
คุ้นเลยเหรอ
คุ้มอ่ะมันเป็นเก้าอี้ที่ลงมาจากฟ้า
วันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานรำลึก 36 ปี 6 ตุลา 2519 นะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาประชาชนที่อยู่ใน บริเวณของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้ถูกล้อมปราบนะคะใช้คำว่าล้อมปราบนะคะเพราะว่าเป็นการที่เจ้าหน้าที่รัฐ นะคะได้เข้ามาใช้อาวุธสงครามร้ายแรงไม่ว่าจะเป็น M79 M16 ปืนฮาบินนะคะและปืนอาวุธสงครามร้ายแรงอีกหลายชนิด ยิงเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มประชาชนที่ถูกปลุกระดมให้ความเข้าใจที่ผิดๆถูก ฟังคำโฆษณาชวนเชื่อว่านักศึกษาเหล่านี้นะคะเป็นภัยเป็นศัตรูของชาติโดยขณะนั้นนะคะได้มีกระแสของการที่สร้างผีคอมมิวนิสต์ขึ้นมานะคะว่าคอมมิวนิสต์นั้นเป็นลัทธิที่ชั่วร้ายเป็นลัทธิที่ทำความเสียหายให้กับประเทศชาตินะคะขณะนั้นก็มีปัญหาที่มีการปลุกระดมกันขึ้นมาว่ามีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างร้ายแรงถึงขั้นที่มีการ เล่นละครนะคะโดยที่มีหนังสือพิมพ์นั้นไป ใส่ร้ายนะคะว่านักศึกษานั้น เป็นผู้ที่เล่นละครนั้นล้อเลียนนะคะ องค์รัชทายาทในขณะนั้นนะคะก็เป็นข้อหาแบบที่คนเสื้อแดงในปี 2553 นั้นได้ถูกรูปแบบเดียวกันของฝ่ายชนชั้นนำไทยนะคะได้กระทำการใส่ร้ายต่อพวกเราประชาชนนะคะอย่างที่ คนเสื้อแดงได้ประสบนั่นก็คือการถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะคะเป็นผู้ขบวนการล้มเจ้าเป็นขบวนการที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศแล้วก็ทำให้ ฝ่ายทหารนะคะฝ่ายความมั่นคงได้ใช้กำลังอาวุธสงครามร้ายแรงถึงกับเบิกกระสุนมาเกือบ 600,000 นัดใช้กำลังทหารเกือบ 70,000 นายนะคะเข้ามา ปฏิบัติการ เข็นฆ่าประชาชนในปี 2553 เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 กับเหตุการณ์เมษาพฤษภา 2553 ถือได้ว่าเป็นการเหตุการณ์ที่มีความคล้ายคลึงกันมากแทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่สะท้อนใจและสะเทือนใจเป็นอย่างมากก็คือเหตุใด 36 ปีผ่านไปแล้วนะคะเรายังไม่สามารถจะให้ความจริงเหล่านี้ตีแผ่เปิดเผยออกไปในสังคมไทยได้นะคะอันนี้ก็เป็นความหวั่นวิตกเหมือนกันสำหรับผู้ที่ต่อสู้เรียกร้องให้ความจริงเพื่อความยุติธรรมนั้นนะคะเป็นที่รับรู้ในสังคมทั่วไปเพราะว่าเราไม่อยากจะต้องมาเผชิญกับประวัติศาสตร์แบบเดิมๆนั่นก็คือ 36 ปีเรายังคงรำลึกกันกลุ่มเล็กๆยังไม่มีใครรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใครเป็นคนสั่งฆ่าประชาชนใครคือผู้บงการใครบ้างได้ประโยชน์จากการสังหารประชาชนเหตุใดจึงต้องมีการ เพิ่มโทษให้กับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 อะไรทำให้สังคมไทยอยู่ในวังวนของการรัฐประหาร 6 ตุลา 2519 ได้พาสังคมไทยดำดิ่งลงไปในวงจรอุบาทของการเข็นฆ่าประชาชนอย่างไรเหตุใดเมษาพฤษภา 53 เราจึงจะต้องมาประสบกับความเลวร้ายอาชญากรรมโดยรัฐอีกครั้งหนึ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและในอนาคตเราจะพ้นไปจากการที่ประชาชนถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพอย่างรุนแรงถึงขั้นสังหารหมู่เช่นนี้อีกหรือไม่วันนี้นะคะปฏิญญาหน้าศาลเราก็มา ร่วมในการรำลึกเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ด้วยความทรงจำของสังคมไม่ได้มาโดยอัตโนมัติการจัดงานรำลึกคือการตอกย้ำตราบใดที่เรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมประชาชนผู้ถูกกระทำอย่างรุนแรงโดยรัฐยังคงตกเป็นผู้เสียหายและยังไม่ได้รับความเป็นธรรม เราจะต้องเรียกร้องและจะต้องรำลึกตอกย้ำความทรงจำของประวัติศาสตร์นี้ให้กับสังคมกันต่อไปค่ะ
6 ปี 6 ตุลาภายในหอศรีบุรพาแห่งนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยการโบกธงอันศักดิ์ นะคะขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
ดินสอโด ธรรมศาสตร์ เดินสู้ศึก ได้จารึก นี่คือ เดือดจัก6 ตุลา เลือดเรา ล่วงลับ มันแค้นพัก เดือดระอุ อกพุ่งไฟ ผู้
หลังจากเหตุการณ์ 6 ตุลามีการพยายามค้นหาความจริงเรียกร้องหาความจริง แต่ไม่ใช่เพื่อความปรองดองและก็มีกระบวนการปรองดองกระบวนการนิรโทษกรรม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้นหาความจริง นะครับสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับกระบวนการเคลื่อนไหวในแง่ของการทวงคืนความทรงจำของเหตุการณ์ 6 ตุลานั้นในบางส่วนก็ก้าวหน้าไปจนถึงขั้นที่ตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกทำให้ลืมอะไรคือสิ่งที่ถูกทำให้จำและอะไรคือสิ่งซึ่งยังมีหลักจะเหลือในสภาวะของการจำก็ไม่ได้ลืมก็ไม่ลง แต่สิ่งเหล่านี้ดูจะล่าช้าและเป็นคนละเรื่องกับกรอบคิดใหม่ของเรื่องความปรองดองและการเยียวยาซึ่งกำลังประสบอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันนับจากเมษายนถึงพฤษภาคม 2553